Unseen น้ำตกร้อนหนึ่งเดียวในประเทศไทยอยู่ในอำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่ชวนมาแช่ออนเซ็นกลางป่าสัมผัสความมหัศจรรย์ทางธรรมชาติที่เป็นธารน้ำอุ่นไหลจากใต้ดินผ่านชั้นหินภูเขาไฟ ไหลลดหลั่นลงมาเป็นชั้นๆ คล้ายกับน้ำตกลงสู่แอ่งน้อยใหญ่ที่เกิดจากการสะสมของหินปูน อุณหภูมิของน้ำประมาณ 40-50 องศากลายเป็นอ่างจากุชชี่น้ำอุ่นธรรมชาติมาแช่กันได้แบบฟินๆ และยังเชื่อกันว่าในน้ำมีแร่ธาตุที่ช่วยบำบัดอาการปวดเมื่อยลดความเครียดและดีต่อผิวพรรณอยู่ท่ามกลางธรรมชาติสงบร่มรื่นเหมาะแก่การมาพักผ่อนฮีลใจ แถมมีบริการนวดแผนไทยและมีบ่อแช่น้ำแร่ขนาดใหญ่มากันหลายคนก็มาแช่ตรงนี้ได้ด้วยสำหรับค่าเข้าคนไทยผู้ใหญ่ 20 เด็ก 10 บาท มีบริการรถรับส่งจากจุดจอดรถไปยังตัวน้ำตกร้อน 20 ต่อเที่ยว เปิดทุกวันตั้งแต่ 8 โมงครึ่งถึง 6 โมงเย็นเป็นอีกหนึ่งที่เที่ยวกระบี่ที่ต้องห้ามพลาดกดบันทึกแล้วตามมาได้เลย